ข้าน้อยฉินหมิงจักรพรรดิวิญญาณศึกระดับห้าสิบสองวิญญาณยุทธหมาป่าหมอัคคีมาขอสมัครเป็นอาจารย์โปรดชี้แนะ
คิดว่าไม่ต้องทดสอบต่อสู้จริงแล้วโรงเรียนมีกฎอยู่วิญญาจารย์ระดับสูงกว่าหกสิบสามารถละเว้นการทดสอบคนอื่นๆ
ในเมื่อระดับสูงกว่าหกสิบก็ไม่จำเป็นต้องทำการทดสอบงั้นพวกเราก็คงไม่ต้องเสียเวลา บุก
จักรพรรดิวิญญาณอาวุธกระบองลายมังกรระดับหกสิบสามสายต่อสู้
มหาปราชญ์วิญญาณอาวุธถั่วน้ำตาลระดับเจ็ดสิบเอ็ดสายอาหาร
จักรพรรดิวิญญาณอาวุธหมากรุกซิงหลัวระดับหกสิบหกสายควบคุม
มหาปราชญ์วิญญาณศึกหมีเพชรทรงพลังระดับเจ็ดสิบห้าเจ้าอูจีสายต่อสู้
มหาปราชญ์วิญญาณศึกนกฮูกระดับเจ็ดสิบแปดผู้หลันเต๋อสายโจมตี
ฮะ
ใช้ได้หรือเปล่าล่ะ
ได้ได้แน่นอนเออท่านผู้อาวุโสเชิญเก็บวิญญาณยุทธเถอะ ในโลกวิญญาณยุทธต้องใช้ศักยภาพถึงจะคุยกันได้จริงๆก่อนหน้าตอนอยู่โรงเรียนราชาเทียนโตแค่ราชทินานามปรากฏตัวบรรดาอาจารย์แห่งสื่อไหลเคอร์ก็ไม่มีท่าที่จะต่อสู้แม้แต่ผอ.ฟู่หลันเต๋อเองก็อดกลั้นและยั้งมือไม่ต่อสู้ด้วยแต่ตอนนี้ ความยิ่งใหญ่ของบรรดาอาจารย์แห่งสื่อไหลเคอร์ทำให้หลานป้าต้องตกตะลึงศักยภาพเป็นสิ่งสำคัญที่สุดจริงๆ ข้าน้อยอินซูวิญญาจารย์ศึกสายต่อสู้ระดับห้าสิบสี่ระดับของผู้อาวุโสทุกท่านข้าไม่อาจตัดสินดังนั้นเชิญท่านพบผอ.ของเราให้นางตัดสินใจเรื่องระดับและสวัสดิการของท่านดีกว่า
<laughs> งั้นก็ไปเถอะ
บังอาจรังแกพี่ใหญ่ฟู่
อืมอืมใช่ใช่
พี่ใหญ่ฟู่ไม่ต้องพูดมากความ บ้านของข้าคือบ้านพี่ไม่ใช่เหรอ
จะอ๋อ
ทุกคนอยู่ที่นี่เถอะจากวันนี้ไปที่นี่คือบ้านพวกท่าน
เออ เออ แต่สวัสดิการที่เราต้องการมันสูงมากอะนะ เจ้าจะรับไหวไหมล่ะ
เรื่องสวัสดิการ ข้าว่ามันเป็นปัญหาของพี่ใหญ่ฟู่ต่างหากล่ะ ท่านเป็นพี่ใหญ่ของสามเหลี่ยมทองคำนี่ นับจากวันนี้ไป โรงเรียนหลันป้าเป็นของท่านแล้ว
อุ้ย
พรุ่งนี้ข้าจะเรียกประชุมอาจารย์และศิษย์ และประกาศว่าโรงเรียนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นสื่อไหลเคอร์
โอ้ย
อาจารย์อินซูรบกวนท่านจัดการเรียกประชุมอาจารย์และศิษย์ทั้งหมดในวันพรุ่งนี้ด้วยพวกเขาล้วนเป็นเพื่อนของข้าให้ห้องครัวจัดโต๊ะอาหารในห้องส่วนตัวชั้นสองด้วย
ครับผอ
ไม่ใช่ ตอนนี้ข้าเป็นแค่รองผอแล้ว
ฮะอุ้ย เออคือเออเสี่ยวกังนี่เจ้าจะไม่พูดอะไรบ้างหน่อยเหรอ?